ชานุเคราะห์มีการมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทาน แก่ครอบครัวผู้ที่ประสบอัคคีภัยนะคะ ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จำนวน 4 ครอบครัวค่ะ โดยนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทาน ให้แก่นางราวาเจือทองอายุ 53 ปี ปัจจุบันกับประกอบอาชีพเกษตรกร รายได้ครอบครัวอยู่ที่ 5,000 บาทต่อเดือน และการนางสาวบัวสอนโพปรึกอายุ 76 ปี ปัจจุบันประกอบอาชีพรับจ้าง รายได้ต่อครอบครัวก็อยู่ที่ 3,000 บาทต่อเดือน และก็มีนางบุญถนอมไพศิลาอายุ 53 ปี ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกร รายได้ครอบครัว 5,000 บาทต่อเดือน และก็มีนางบุญท่านชมภูกา อายุ 67 ปี ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรายได้ต่อครอบครัว 3,000 บาทต่อเดือนค่ะ โดยเหตุก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 เวลา 11 นาฬิกา 14 นาทีได้เกิดเหตุอัคคีภัย บริเวณบ้านบ่ได้มีเลขที่และก็บ้านเลขที่ 27 ของนางราวาเจือทอง และก็นางสาวบัวสอนโพปึกก็เฮ็ดให้ที่อยู่อาศัยประจำได้รับความเสียหายทั้งสองหลัง และก็บ้านเลขที่ 81 บ้านเลขที่ 210 ก็ได้รับความเสียหายบางส่วน 2 หลังนะคะ และก็บ้านโคกหมู่ที่ 1 ตำบลตะกาดนะคะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและก็ทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหาย มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวน 2 รายก็ได้รับเงินและก็สิ่งของพระราชทานในเทื่อนี้นำมาซึ่งความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยอย่างยิ่ง ในโอกาสเดียวกันนี้หน่วยงานราชการและก็ภาคเอกชนบ่ว่าจะเป็นทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์ส่วนราชการระดับอำเภอ ตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ต่างก็ได้ร่วมมอบเงินและก็เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้นำค่ะ